สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สิบหก เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ก็วันรวยครับ วันรวย วันที่ สิบหก วันรวยเราก็จะมีอยู่สองวัน วันที่ สิบหก กับวันที่หนึ่ง วันนี้ผมจะพามาดูวิธีการปรับแต่งหน้าจอ PDF ผมจะยกตัวอย่างเห็นไหมครับเขาส่งมาก็จะเป็นว่า กลับหัวไปคนละทางกัน ประมาณนี้เห็นไหมครับตัวนี้ไปทางด้านหัวไปทางด้านซ้ายมือ ส่วนตัวนี้ตั้งตรง เจอบางไฟล์นะครับ ก็ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งล่างทั้งกลับหัว ตอนนี้เราจะมาแก้ไขปัญหานี้ด้วยกัน เห็นไหมครับนี่ก็คือส่งมาอย่างนี้ถ้าผมไปส่งไปให้เจ้านาย เจ้านายก็จะจะหงุดหงิด เวลาอ่านเขาจะอ่านไม่สะดวกเขาจะเอียงหัวอ่านนะส่วนตัวนี้ผมยกตัวอย่างที่ผมแก้ไขเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเรียงหัวให้ตัวหนังสือตั้งไปตามปกติ เห็นไหมครับ ก็อ่านง่ายกว่ากันอ่านง่ายกว่ากัน คือเขาก็ไม่ได้ตะแคงหัวอ่านซ้ายอ่านขวาหมุน มันจะไม่สะดวกในการอ่าน ถ้าเป็นไฟล์ที่ให้เขาไปตัดสินใจในการประเมินเขาก็คงจะให้เราตก เพราะว่ามันลำบากคัดในการตัดสินใจเขาตอนนี้ผมจะสอนวิธีการแก้ผมต้องมีโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ โปรแกรมผม PDF SAM Basic อะ SAM Basic เนอะผมจะคลิกตัวนี้ขึ้นมาก่อนพอขึ้นมาเนี่ยผมจะแยกก่อน แยกตัวตัวที่เขาส่งมาแล้วมันมันรวมกันเป็นไฟล์เดียวนะก็พาที่ split นะเป็นรูปกรรไกรเนี่ยนะครับ คลิกเข้าไปครับ ตรงนี้ข้างบนมันก็จะมีแถบไปเรียกว่า clear มีให้ select PDF แล้วก็มาที่ select ปึ๊บเราก็ไปตัวไฟล์ที่เขาส่งมาแล้วมันมันกลับหัวอยู่ เราโหลดมาไว้ไหนเราจำไว้ตอนนี้ผมโหลดมาไว้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมจะแยกตัวนี้นะครับ ตัวที่มันหันหัวไปคนละทางผมจะคลิกปุ๊บนะพอเสร็จผมก็มาตรงนี้ Open ด้านล่างนะครับปั๊บเสร็จมันจะไฟล์มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้ว เสร็จแล้วให้เราคลิกที่ Run Run ด้านล่างนี่นะครับ ตัว Run ด้านล่าง ตัว Run ปุ๊บมันก็จะถามเราปรากฏตัวนี้เลยครับ Over Y ดูเปอร์เซ็นต์ครับครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมัน complete นี่ก็แสดงว่ามันแปลงเสร็จแล้ว เราก็ไปดูไฟล์ดูโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นี้ มันจะวิ่งไปโฟลเดอร์ที่เราดึงดึง PDF มา แต่แรกที่ผมมักน่าจะผมออกไปเลยก็ได้ครับตัวนี้ออกไปเลย ออกไปปั๊บ ตอนนี้มันจะแตกมาอ่ามันมีกี่หน้ามันก็จะแตกทั้งหมดมาเลยครับ ตอนนี้มีมียี่สิบสี่หน้า อ่าคลิกดูดิครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันหันไปทางด้านซ้ายมืออยู่ ผมจะหันหัวให้มันตรงๆ ให้ตัวหนังสือขึ้นไปตรงๆ ผมจะมาคลิกตรงนี้ rotate rotate page ก็คือหมุนหมุนหน้านะ หมุนหน้า คลิกปุ๊บ มันจะขึ้นคำถามอ่า rotate ไหมผมก็คลิก โอเคปุ๊บเห็นไหมครับ มันตั้งให้แล้ว แล้วก็เซฟไว้ครับ เซฟไว้ ถ้าไม่เซฟก็กดปุ่มออก มันก็จะบังคับให้เซฟอยู่ดี ถามว่าเซฟอยู่ดี ปุ๊บ เสร็จแล้วผมก็จะออกไปดูไฟล์ที่สองกลับหัวไหม อ่าตัวนี้ก็กลับเหมือนกันครับ มาที่ rotate เหมือนเดิมปุ๊บ ก็กดโอเค เซฟ แล้วก็ออก เอาไฟล์ที่สามครับ หน้าที่สาม หน้าที่สามมันตรงอยู่แล้วก็ไม่ต้องทำครับ หน้าที่สามก็ไม่ต้องทำ ตัวที่สี่หน้าที่สี่ หน้าที่สี่กลับเหมือนกันครับ กลับเหมือนกันแล้วก็มา rotate เหมือนเดิม แล้วก็เราก็ โอเคเหมือนเดิมครับ เก้าสิบ องศาดีกรี เซฟ แล้วก็ออกเหมือนเดิม มาดูหน้าที่ห้า หน้าที่ห้าผมก็มา rotate เหมือนเดิมครับปุ๊บ มันก็ถามว่า เก้าสิบ ดีกรีไหม เราก็กดโอเค มันจะหันไปทีละ เก้าสิบ ดีกรีนะครับ จะหันไปทีละ เก้าสิบ เสร็จแล้วเราก็เซฟ เราก็ทำให้ครบทุกหน้านะครับ เวลาส่งเจ้านายเสร็จมันก็จะได้เขาจะได้อ่านได้สะดวก ถ้าเป็นอะไรที่มาแข่งกันด้านการตัดสินหรืออะไรให้คะแนนเขาจะให้เราตกแล้วถ้าเราทับไฟล์มาให้เขาอ่านยากเขาก็คง ก็งานเยอะเนาะ ก็ฝากให้ปรับแต่งหน้ามาให้เสร็จเลย อ่าผมจะทำให้ดู ไม่เยอะนะครับจะได้ไม่เสียเวลาคลิปจะได้ไม่ยาว rotate ปุ๊บ เก้าสิบดีกรีปุ๊บ ตอนนี้หน้าเจ็ดอยู่นะครับ เซฟเห็นไหมครับผมไม่เซฟแต่ผมออกมันก็ถามอีกทีว่าจะเซฟไหมแล้วก็ตอบ yes ปุ๊บ อ่ะหน้าที่แปด หน้าที่แปด rotate เก้าสิบองศาไหม อ่า save ผมจะทำตัวอย่างให้แค่แปดหน้านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาทำอย่างอื่น โอเคครับหนึ่งถึงแปดอันนี้ผมลบทิ้งไปเลยนะครับ จะได้ไม่งง อ่า delete ไปเลย ตอนนี้ผมเรียงหน้าให้แล้วนะครับ ระหว่างหน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่แปด อ่ะตอนนี้ผมจะ merge ผมจะรวมไฟล์แล้วเป็นไฟล์เดียวกัน ไฟล์อะไรที่มันเป็นอันนั้นเราก็รวมมาเลยก็ได้ครับ ไฟล์ ไม่ต้องให้เขาไปเปิดทีละหน้า ทีละหน้าจะได้ไม่เสียเวลา การรวมไฟล์ก็มีผล ในการส่งให้เจ้านายก็จะสะดวกในการอ่าน ก็มานี่เหมือนเดิมนะครับ ไอคอนตัวนี้เหมือนเดิม PDF SAM Basic อ่านว่าอะไรนะ SAM นี่ สาม อ่านไม่ออกก็ไม่ต้องอ่าน merge ครับ merge มาตรง merge นี่ครับ แล้วก็ add เข้าไป
ไม่เบรกนะคะ
แล้วก็มาที่ไฟล์ที่เราโหลดไว้ครับ อ่าหนึ่งถึงแปดปุ๊บ แล้วก็กด Shift Alt เลย เพื่อเลือกทั้งแปดหน้าปุ๊บ กด Shift กด Alt แล้วก็ Open เห็นไหมครับ ไฟล์ทั้งหมดห้าหน้าไอแปดหน้ามันจะมาอยู่ตรงนี้แล้ว ตรงตารางข้างบนนะครับ ตรงตรงรายการงานข้างบนนะครับ มันจะมีแปดหน้าเราก็ดูครับว่ามันมาครบไหมถ้าเสร็จแล้วก็มา run เหมือนเดิมครับ run เหมือนเดิมปุ๊บมันก็จะ complete มันก็จะเป็นเส้นสีเขียวปืดยาวเลย แล้วก็ตัวนี้จะขึ้นคำว่า complete แล้วก็ออกได้เลยครับ เห็นไหมครับ มันจะเด้งมาตรงนี้แล้ว เป็นไฟล์ใหม่ให้เราแล้วตอนนี้ผมจะเปิดให้ดูนะครับ ว่าแปดหน้ามันจะเรียงให้เราไหมเห็นไหมครับ ตอนนี้มันเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ การรวมไฟล์ การแยกไฟล์ การแต่งหน้าสำคัญนะครับ ส่งให้เจ้านายโอเคนะครับ ก็ง่ายๆ แค่นี้ เอาไปลองใช้ดูนะครับเป็นประโยชน์สำหรับงานของเรา โอเคนะครับ สวัสดีครับ